แห่ดิ
โอเค เอ้ย
เออแห่สักท
หนึ่งที
ี
หนึ่งที
โอ้
เอาไป
ยล่วง
เด็กกับ
หนึ่งทีเอาไปหนึ่
ไปหนึ่งที
เด็ก
งที
เด็กกระโปรงเขาเล่นกันแห่ไปดิโดนมาแล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ยล่วงไปหนึ่งทีไอ้สัส
<laughs>
กูก็โดนมาแล้วไอ้เหี้ย
จะจำได้เลยเหี้ย
จุดนี้แหละที่เอิ
กูกรี๊ด
ตรงไหน
ร์ธมันกดออกเกมอ่ะ
กูกรี๊ดจนกูกรี๊ดจนน้องกูกรี๊ด
ตรงเนี้ยเหรอ
จุดนี้แหละที่เอิร์ธ
น้อง
อ๋อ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 ตัวอะไรวะน่ะ
มันกดออกเกม
ที่มันบอกว่าตกไปแล้วเจอนะ
ไอ้นี่ไปไอ้ตัวที่มันวิ่งไวๆปะ
อุ้ยทำไมนี้มัน
ใช่ใช่ไอตัวที่มัน
นะ
ไอ้
วิ่งไว
ต้องจุกอะไอตัวที่มันต้องจุกอะ
ตัวมือวะไอ้ตัวมือ
ไอ้น้องจุก
เอ้ยสวัสดีเพื่อนรัก
เพลงมาเร็วเพลงมาเร็ว
เหมือนเราเคยเจอ เหมือนเราเคยเจอกันก่อนเหมือนเราเคยเจอกันก่อน
โอ้
โง่ไปโง่
โห
โอ้ย easy
เอาละเอาละเรียบร้อยกูรอดละ
โอ้ยอย่ามาโอ้ยสัตว์นี่
โอ้โหแล้วเหลือผู้หญิงสองคนมึงไปรับก่อนไหม
โอ้ยกูตายละ
เอ่
ไปรับก่อนไหม
กูตายละ
อรับไงอะเนี่ย
เอาเด็ก
แป๊บนึง
ทำไง
เออแต่มันรับยังไงมันต้องจุกมาเองอะ เออมันเดี๋ยวดึงไปให้เดี๋ยวดึงไปให้เดี๋ยวดึงไปให้
ยืนรอดูยืนรอดู
ไอสัตว์ไอเหี้ยนี่ดักกู
แล้ว
เป็นยังไง
อุ้ยเพลงอยู่คนเดียวอ่ะ
รอรับปะล่ะ
อยากไปรับเพลงอ่ะ
ก่อนก่อนก่อน
อ่าเรียบร้อยมีคนแมนแมนไปรับแล้ว
เออ
วิ่งไปแล้วว่าชายชุดดำ
เฮ้ย
ไอเหี้ยมานี่มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยห้าวจังวะเหี้ย
คิดเหมือนกูไหมเบน
เอ้ยทำไมกูวิ่งช้าแปลกๆวะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะเออมึงมึงวิ่งช้าเรื่องมึงอ่ะ
ทำไมกูวิ่งช้าแปลกๆวะ
เต้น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 
อ่า
ทำไมกูวิ่งช้าแปลกๆวะ
อ่าวิ่งดีกว่า เพิ่งออกนี่เลยเหรอ
Yes ไปเลย ต้องเอาผีเสื้อก่อนไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยนั่นไงไอ้เหี้ยนั่นมันไปถือผีเสื้อมาแล้วนั่นน่ะ
เอาเอากลัวมาแล้วกลัวมาแล้ว
อ๋ออ๋อมึงลองเข้าประตูด้านขวาดิมีเซอร์ไพรส์รองอยู่อะประตูด้านขวา
<laughs> ทำไมอ่ะเอ้ยกูตายกูต้องไปเริ่มมาใหม่ปะเนี่ย
ไม่ต้อง
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปไปเข้าประตู
ใช่ประตูนี้
ไม่รู้แต่กู
ขวาไปดิเข้าประตูขวาไป
จำกูจำได้มีเซอร์ไพรส์ประตูหนึ่งอะ
ไปไหนไปไหนไปไม่ไม่ใช่ทางนั้น
เนี่ยเหรอ
เต้นไปไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอาเอาเอาผีเสื้อ
อันไหนอ่ะ
ทางนี้
ผีเสื้อ
อันไหน
นี่ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้
เอ้า
ใครเรา
เปิดให้หน่อยเปิดยังไงอะ
กดคลิกซ้ายเปิดเข้าไปเดินเข้าไป
คืออะไรอ่ะ
เดินเข้าไปเดินเข้าไป
เออวิ่งเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป
เออเดินเข้าไปเลย
ได้ อะไรวะ
ไม่มีอะไรหรอก
อืมไม่มีอะไรหรอก
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ
ไม่ใช่ที่เดียวอะบอสมันมีประตูหนึ่งอะ
ไม่มันฝั่งนี้ห้อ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 งนี้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องห้องนี้ห้องนี้
มิ้นมานี่
ห้อง
ไม่มีอะไร
มิ้นมานี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เลย
มานี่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 กันมานี่มา
จำได้ว่าฝั่งนี้
อ่ะ
มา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 
มานี่มันมานี่
เห็นแต่ต้นไม้เฮียซากุระต้นเฮีย
มาอยาก
ไอ้บอสบอสมาห้องนี้
กลับมากลับมากลับมาไอ้เพลงกลับมาไอ้เพลง
จำได้มันเป็นประตูที่กูเจอคนเดียวไอ้สัตว์เพราะกูเดินมาคนเดียว
บอสมาห้องนี้มาห้องนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งไอ้ปลาปลาเราก่อนเราก่อน
มามามานู่นนู่นนู่นห้องนู้นห้องนู้น
ไอ้ปลาไปไหนเราก่อน
นู่นนู่นห้องนู้นละ
ไหนไปอ่ะ
นะห้องนู้นละ
ไอ้ป้ามึงรีบไปไหน
เนี่ยเหรอ
เนี่ย
อยู่นี่
อ่ารีบเข้าห้องพรมแดงไปไหนเนี่ย
เออ
อยู่ห้องไหนอะไปห้องไหนอะ
มานี่มานี่มานี่กันดิ
ต้องนำมานำสื่อสัตว์นำไป นี่ไงผีเสื้อ
Help me
น่ะ
อ๋อไอไอเพลงเอาเข้าไป
เข้าไปดิ เข้าไปดิเข้าไปดิ
เออเออไอเพลงไอเพลงเข้าไปดิไอเพลง
นี่ไงผีเสื้อ
นี่ไม่ไม่
ไม่
ไอเพลง
เข้าห้องนี้ไปห้องนี้ไป
ไม่ไม่ไม่ไปไปประตูตรงกลางไปประตูตรงกลางอะ
ถือ
ฮะ
ที่มีคนขอ
ไอเพลง
ห้องเนี้ยห้องเนี้ย
ให้ช่วยอะ ที่มีคน help me อะ
ไหนอะ
นี่นี่มึงถือผีเสื้อ
ไปไหนเลยนี่นี่มานี่มานี่มานี่
นั่นนั่นน่ะ ถือผีเสื้อเดินเข้าไปในนั้นอะเออเดินเข้าไปเดินเข้าไป
มึงถือผีเสื้อเดินเข้าไป
เดินเข้าไปเข้าไปเข้าไปเออ
เนี่ยเหรอ
เออเดินเข้าไปเลย
ห้องเนี้ยเออเข้าไปเดินเข้าไป
เข้าไปเลย
เขาเขาขอความช่วยเหลืออยู่อะเห็นเปล่า ปิดประตูแม่งเลยไปแล้วไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลยสัส
เหี้ยเอ้ยเต็มหน้ากูเลย
พวกมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ้าวเหี้ยทางไหนวะเนี่ย
มิ้นจำไว้แบบ
ไปรับเพลง
แบบนี้เรียกรับน้อง
โคตรเหี้ยเลยเว้ย
เออเข้าประตูเขียวมาประตูเขียวมาเออ
แล้วประเด็นเคยมิ้นด่าเราเหี้ยแต่มันก็ไม่ไปบอกนะ
ตรงประตู
ไอ้เหี้ยเลย
อะไร
ไอ้เหี้ย
เหี้ยสะดุ้ง
เสียงหินเฉย
ไม่นี่ประตูนี้ประตูนี้ นี่ประตูนี้
ๆตัวนี้กะ อ๋อ
กูเราแบบจะบอกเพลงดีปะวะ
เหี้ยมีกี่ประตูเนี่ย เม
จะบอกเพลงดีปะวะ
น เมน
เรียบร้อยโดน
เพลงเราไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนามากๆเลย
จริงๆนะจริงๆนะ
เหี้ยเหี้ย
เฮ้ย Realm of Forgotten ว่ะต้องมียาโอกับมอเดอร์เกี่ยวแน่นอน
What the fuck ที่นี่ก็เบียวจัง
โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเฮียมืดมืด เฮ้ยวิ่งได้ด้วย
ผีเสื้อเต็มเลยเหี้ย
วิ่งได้แล้วเหรอ
โอ้มืดเหมือนสีผิวเลย
วิ่งได้แล้ว
ฮะ
มันมืดจริง เปิดไฟเออเปิดไฟเปิดไฟ
มีไฟให้เปิดด้วยวะ
เออไอ chapter แรกมันปรับใหม่แล้วไอ stamina มันให้ให้น้อยลง
เหรอ
เออ
เออ
เท่าไหร่กูก็ใช้หมดอยู่ดีอะ
ไอเฮียยังหาไอภูเขามันกรีดอะ
ฮ่าไอ้เหี้ย <laughs>
แล้วไอภูเขา
มึงก็
เขา
กับไอ
กรีด
กรีด
ไอภูเขากับไอ้กอนอะ
ไอ้เหี้ยกูยังชอบเลย
ไอไอแต่ว่าไอกรกรีดอะโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้กอนมันไม่เรียกกรีดเลยดิ
ไอ้เหี้ย
ก็เรียกโหยหาความ
ตะโกนอะไอ้เหี้ย
มันเรียกว่าเสียงเหี้ยสักอย่างที่ทำให้หูกูแตกได้
ตะโกน
ไอไอ ไอด่านนี้ที่มันมีผีในน้ำ
เฮ้ย ซาซาเกโยซา
โอ้ไอ้ด่านเฮียนี่
ใช่ใช่
ซาเกโย
กูไม่ชอบมันเลย
ใช่
ซาซาเกโย
What's up bro What I am
โห มืด เฮ้ย
มองหน้า
เฮีย
โหเหี้ยตัวเท่าบ้านเลยสัส
กูทำไมวะ
ไอ้บอสเอาเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติมาดูไอ้ฟันหลัง
โอ้โห บ้านมึงใหญ่ดีเนอะ
ไม่อยู่ละกูไม่อยู่ละมึง ไม่อย่าวิ่ง
กด กดกด คิว อี ไม่ได้ว่า คิว อี
คิวอีพ่อมึงจะคลิกไหน
ไอ้เฮียเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ
มันจะไม่เดินถอยหลังมาใช่ปะ
ไม่เดินไม่เดินมา
เดิน
อยากรู้ก็ตามไปดิ
ฮะ
เดิน
เนี่ยสปิริต
ปีนเลยใช่ไหมเหี้ยรออะไรอะ
เชื่อกัน
สปิริตแล้วก็มานี่มานี่มานี่
ไม่ชอบเกมนี้นะแม่งโดดไม่ได้ไอ้เหี้ย เหี้ยบอสไปไหนละ
พวกตาบอดมานี่เร็ว
เหี้ย กูได้ตาบอดมองไม่เห็น
มึงหยิบมึงหยิบผีเสื้อมายังวะ
นี่มาแล้ว
อื
อ๋อไอ้ตรงนี้ที่กูงงงๆเออเออ
ม
เออถ้าพวกมึงเออกันนะเฮีย
ตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
ก็ทางทางมันงงไอ้เหี้ยผีเสื้อแม่งก็บินว่อนเลยสัตว์แม่งบอกให้เดินตามผีเสื้อผีเสื้อตัวไหนละอีดอก
มีทุกที่เลยไอ้เหี้ยผีเสื้อ
แบบกูกับไอ้มิ้นยืนเอออะไอ้บอสวิ่งไปนู่นแล้ว ตอนเล่น
เอ้ย
โอ้ อ่ามินมินเดินจูประตูมินมินมินเดินจูประตูมิน
อ้าวเออ
ใช่เขากดเหรอ
มันไม่ใช่เขาวงกตหรอกวะ
มองไม่เห็น
คิดมาก
มองไม่เห็นอะ
โอ้โหมืดชิบหาย
จริง
เซน
มืดมากเลยอะ
อะไรเหรอ
ไปทางไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตามมาตาม
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเว้ย
เหมือนกูเห็นนะมินกูก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
ไอ้รอบแรกเรามาทางขวาขวาใช่ไหม
ไม่รู้กูจำไม่ได้เดินไปเถอะ
กูก็จำไม่ได้แล้วเว้ยบอส
แฮ่
เออ
อ๋อ
แฮ่ดิ
ที่นี่ที่นี่
แฮ่ดิ
ขวาร้ายซ้ายอับปี
เฮ้ย
โอ้เหี้ยไม่เห็นเลยสัตว์
ไอ้บอสมึงจำฉากนั้นได้ปะ
ไม่รู้ว่าอีกก็
กูรู้แหละกูกูรู้แหละ
ทางไหนอะหน้าประตูอะ
มึงอะพูดกันอะแล้วกูไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยฉากไหนวะ
โอ้โห กูไม่ชอบหุ่นไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มัน
กูรู้กูรู้กูรู้
แต่กูไม่รู้
เป็นหุ่นหรือเปล่าโอ้เซน
อะ
อะไรล่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ห้องนี้
ครับ
นี่ไงเซนไอ้เหี้ยนี่ไงผีที่มันสี
คุ้นๆนะ
อ๋อ
ซอป่ะไอ้สัส
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยไอ้สัส
<laughs>
ไม่รู้กูกูกูจำได้ทุก
แม่ง โผล่หน้าทำไมเนี่ย
กูบอกเลยกูจำได้ทุกจุด
เด็กเหี้ย
อ๋อไอ้ผีเหี้ยนี่
อ๋อไอ้นี่ผีตุ๊กตาผีหุ่นไอ้เหี้ย
ไม่รู้แต่ กูเรียกผีหัวควยเพราะแม่งยากชิบหาย
เกลียดมันมากไอ้สัส
เฮ้ยอ๋อ
กูรู้แค่แม่งยากกูรู้แค่แม่งยาก
ขอร้องขอร้อง
เออตรงนี้ตรงนี้ยากแล้วนะ
กูเกลียดมันมากไอ้เหี้ยเนี่ย
ตัวนี้ยากตัวนี้ยากยากจริง
กี่ที่นะอะไร
เล่นโคตรนานเลย คือแบบมึงมึงจะโดน jump scare จนมึงไม่กลัวอะ
เหรอ
อืม
สูงไม่ดีเลยเฮีย
แค่ตูมตามตูมตามตูมตามหูฟังกูแตกไม่รู้กี่รอบอะ
ชิน ชินเลย
ใครสอนมึงแต่งหน้าวะไอ้เหี้ย
โอ้โหหันมามองด้วย
เล่นจนชินเลย
หน้าตาเหมือนมึงเลยเม้น ล้อเล่นล้อเล่น
มึงพูดว่าไงนะไอ้เหี้ย
ฮ
เออล้อเล่น
หน้าตาเหมือนในเพลงตอนโบะอะ
ะ
มึงพูดว่าไงนะไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
ล้อเล่นครับ ไปเถอะไอ้
สักหมัดไหมไอ้เฮีย ไอ้ป้า <laughs> ด้วย
นี่ไปไหนแล้วอะ
อยู่ข้างหน้ามึงเนี่ย เซนกูมากันหมดแล้วเว้ยเซน
อะไร
มึงไปไหน
เฮ้ยอย่าหลงทาง
มึงอะไปไหน
อะไร
<laughs> กูวิ่งตามตูดเพลงมาแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่า Mimic
อะไรนะ
ไม่กูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะ Mimic อะ
ไอ้ตรงนี้ป่ะไอ้ตรงนี้ป่ะเออตรงเนี้ยตรงเนี้ยผีอะไรนะ
อ๋อผีไล่
ผีมันกระจอกไปเถอะ
ขอบคุณมากที่บอก
อ่าแล้วก็ต้องไปหาผีเสื้อป่ะตรงนี้
เอาไปไหนกันเอาแยกแยกกันไปไหนอะ
แกทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ยทาง
โอ้เสียงเสียงมัน
แยกกันแยก
ไหนเนี่ย
กึกกัก
แยกกัน
กัก
แยกกันตายทีละคนแยกกันทีเราตายทีละคนไง
ไม่แยกไม่แยกไม่แยกกูไม่แยกกูไม่แยก
ไม่แยกไม่แยกไม่แยก
มัน
ไม่ไม่แยก
กู
ทำไมไม่
มืด
ไม่แยก
แยกอะ
แยกแยกกันหาผีเสื้อไงถ้าถ้าเกิดเจอ
อ๋อกูตาย
แยกกันหาแยกกันหาคน
ก็เจอแค่คนเดียวไง
มืด
เดียวแยกกันหาคนเดียว
เจอเจอก็เจอคนเดียวเออ
กูตายแล้วเพื่อน
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยโอ้โหเต็มหน้ากูเลย
ไป
บอกแล้วก็เจอก็เจอคนเดียวไงไม่แยกกัน
แต่ว่าจะผีเสื้ออย่าง
<chuckles>
จริงๆเลย
อ๋ออ๋อมันมันมันมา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 แม่แม่ เอาไปแล้วเอาแล้วกูอยู่กับใครเนี่ย
คือเดินทางไหนวะ
อ้าว
กูหลงละกูหลงอีกแล้วกูหลงอีกแล้วอ่ะ
ไอเซนเจอผีเสื้อปะ
เจอผีเสื้อเหี้ยเจอผีเด็กสัตว์
อ๋อ ไม่กุญแจเออมันมีกุญแจ
บอส
อ๋ออ๋อ
บอสไอ้ห่าวิ่งตามมึงอะ
เงี้ยนเงี้ยน
จี้หอย จี้หอย
ฮ่า
ไอ้เหี้ยเอาผีมาทำไม
เสียงเพลงบ้านนาดู
เจนเจนข้าง
ไอ้เหี้ย
เวมาเ
หลังมึง
ไอ้เหี้ย
ฮ
เออกูได้
ปลา
ฮา
กุญแจแล้วกูได้กุญแจแล้วกูได้
ตา
เฮีย
กุญแจแล้วไปไปไปกูได้กุญแจแล้ว
ไอ้เหี้ยปลา
หอยปากโต
ไม่ไม่กูได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้วกลับ
ลากมาหากูทำไม
เราเท่ากันทั้งแสบทั้งมัน
มากลับมากลับมากลับมา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใจ
กลับมากลับมากลับมา
เล็กก็หอยจี
กูหล่นไปอยู่ตะตุ่มเลย
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ไปตายกันเลยก็ได้ไปตายกันเลยก็ได้
ไอ้เหี้ยปลาแม่งลากมาหากูเฉย
ไปไหนต่ออะ
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย
มาห้องนี้มาห้องนี้ มาห้องนี้มาห้องนี้
ทางไหนอะมิ้น
อันนี้ทางนี้
อ่ะอยู่ไหนกันนะ
ไอ้บอสอยู่ไหนเนี่ยบอส
ไม่ไม่ไม่มึงพวกมึงอยู่ไหนกัน
อยู่ทางออกไอ้บ้านอยู่ทางออก ยังอยู่กันในเขาวงกตปะเนี่ย
พวกมึงอยู่ไหนกัน ป่ามัน
ไม่ไม่
ไม่กู
อยู่
มันอยู่ตรงนี้กันแล้วเฮีย
ออกมาแล้ว
อ๋อออกกันหมดแล้ว
มึงอะเซน
อ๋อ
กูลากกูลากผีมาหาไอ้เฮเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ไอ้เหี้ยปลาอย่างเหี้ยเลย
ไอ้บอสอยู่ไหนวะกูจำทางไม่ได้เนี่ย
เดินตรงมาตรงมาตรงมา ไปหลัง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 
ตรงไปเลยเหรอ อ๋อเห็นแล้ว
เออเนี่ยมึงเห็นกูไหมเนี่ย
แม่งมืดเที่ยงมองเหี้ยไม่เห็นเลย ลงน้ำปะใช่ปะให้ลงน้ำ
เนี่ยเนี่ย สัง
อ่าใช่มันจะมีลงน้ำ
สังเกตเห็นตัวเขียวๆอ่ะนั่นแหละกูเองอ่ะ
ให้ลงน้ำแล้วก็เจอผีที่หายากกว่าเดิม
อืมผีควยอะไรไม่รู้
อะไรปะ
ผีที่วิ่งเป็น The Flash อะไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
หายใหญ่
ผีเหี้ย
บอกเลยไม่ไม่ต้องคิดจะวิ่งอ่ะได้ยินเสียงปุ๊บมึงรอเกมเลย
<laughs>
ทำไมมันมืดอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหแล้วแม่งแบบ มืดอ่ะมอง
มันก็มืดทั้ง
มากเลยอะ
ไม่เห็น
มันก็มืดทั้งด่านนะมิ
<laughs> อยู่ไหนกันแล้ววะ
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย คือกูอยู่ไหนเนี่ย
กูมองไม่เห็นอ่ะ
วันนึงกูเดินตามชายชุดดำอยู่
เอากูก็มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูอยู่กับใครกูอยู่คนเดียวอีกแล้ว
เอากูอยู่คนเดียว what the fuck
บอกให้แยกกันไปไงเจอผีก็เจอคนเดียวไง
ไอ้บอสไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงผีเสื้อผีเสื้อ
โอ้ย
บอสเก็บแล้ววิ่ง
ไอ้เหี้ยผีแม่ง
เกียร์หมาเลยบอส
ผีแม่งหายใหญ่
อ่า
อยู่ไหนกันน่ะ
ผี ผีมันไม่ได้หายใหญ่มันแค่วิ่งเร็วกว่าพ่อมึงอีก
กูหลงอ่ะ
<laughs>
โอ๊ย
ผีอยู่ตรงกูผีอยู่ตรงกูกูสตันผีให้แล้ว
ใช่เหรอตันผีเหรอ
มึงอะตรงมึงอะคือตรงไหนวะ
เออต้องทาง
ขอบคุณนะไอ้เหี้ยสตันผีไว้หน้าประตูไอ้เด็กเหี้ย
อ๋ออ๋อ
ไอ้เหี้ยตันผีไอ้สัตว์ตันผี
อีเด็กเหี้ยกูตายห่าเลยเว้ยสตาร์ผีตายห่าเลยเว้ย
แม่งเลยสตันผีเดี๋ยวกูจะตันหน้าไอ้สัตว์ตัวเหี้ยอะไรวิ่งผ่านกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ยล่อไว้หน้าประตูก็ส้นตีนเลย
ไหนอะกูไม่รู้
ออกมาออกมาออก
คือกูไม่เห็นเหี้ย
ทาง
มาออกมา
อะไรเลยกูอยู่ไหนเนี่ย
ออกมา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 
ปาปาไม่เลยจะบอก
กูอยู่ไหนอะ
คุย
ออกมาออกมาออกมายังไอเพลงออกมายัง
กูล่อผีให้แล้วล่อผีให้แล้ว
มิ้นตายเหรอมิ้นตายปะ
ไอเพลงออกมายัง ไอเพลง
โอ้
มาละมาละ
มึงตายยัง ไอเพลงมึงตายยัง
มิ้นตายเหรอ
เนี่ยใช่กูตาย
มันยังไม่ตายผีมันไล่แดกกูอยู่เนี่ย
เออออกไปเร็วออกมาเร็ว
ก็วิ่งไปตายเลย
ออกยังไงกูหาทางออกไม่เจอมันไล่
วิ่งแม่ วิ่งแม่ให้ผีแดก
เออรอรอให้ผีแดงมาเลยก็ได้
ก็ก็ก็ถ้าก็ถ้าหาก็ถ้าหาทางออกไม่เจอก็วิ่งยัดผีเลย
อ๋อ
ให้ผีแดงมาเลย
วิ่งไปหาผีเลย
ตายยังตายยังตายยัง
ไปมิ้นไป
ตายละ กูตายละ
กลับมาทางเดิมกลับมาทางเดิมกลับมาทางเดิม
มันมืดอะมองไม่เห็นอะเห็นละ
เฮียกูสาดสตันผีให้พวกมึงหา
มิ้นจำไว้ไม่มีอะไรมืดเท่า
สสตันหน้ามึงไงเหี้ยกูจะสตันหน้ามึงแทนแล้วดิ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรมืดไป
เหี้ยกูจะออกประตูแม่งอยู่หน้าประตูไอ้เหี้ยโคตรส้นตีน
ฮะ ไม่มีอะไรนะ
อะไรอะ ไม่มีอะไรมืดไปกับกูแล้วมิ้นไม่ต้องห่วง
อ่ะอันนั้นก็เรื่องจริง
เพลงไปไหนแล้ว
ตราบใดที่ยัง
อยู่ไหนอะ
เห็นก็คือ
ไม่มึงอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ตรงนี้อยู่ไหนวะเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว
<laughs> อยู่ไหน
จุด
อ้าว
จุดตึม
อยู่ไหนมันเกิดตรงไหนก่อน
ตรงตรงฉี
ตรงแบบตรงแรกเลยอะ
เฮง
ที่
ตรง
เฮง
แบบที่
แรก
ทางเป
ที่แบบมีไอ้ รถเข็นเฮียเนี่ย
คนอื่นไปไหนหมดแล้ววะ
นั่นไงนั่นไงน่ะยืนช็อตอยู่นั่นน่ะ
ไปแล้ว
นี่ไง
เอาไป
โอ้ยเหนื่อยเฮีย
สวัสดีครับพี่สาว
ใครสอนมึงแต่งหน้าก่อนอีสัตว์
ไม่ใช่กูอ่ะ
ไอเซนแน่เลยว่ะ
ไม่หรืออาจจะเป็น หรืออาจจะเป็นกูวะกูแต่งหน้าไม่เป็น
เออแม่งกระจอก
<laughs> บอส
อืม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อะไรวะ
หืม
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้
จู่ๆไว้
ไม่น่าใช่ตรงนี้แล้วเองไป
เอ๊ะทำไม
ทำไมทำไม
ไป
มึงเดิน
ทำไม
ดีกว่าหนีดีกว่า
ตามกูอะ
ไปไปบอสไป
หลงปะเนี่ยเราหลงปะเราหลงใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะกูอยู่ไหนนะ
เอ๊ะ พวกมึงอยู่ไหนอ่ะนี่ไง
ว่ากูจำ
อ้าว
อ้าว
ทางไม่ได้บอกตรง
อ้าว
อ้าวชิบหายละ
อ้าวพวกมึงอยู่ไหนกันอ้าวอ้าว
วาร์ปวาร์ปแล้ว
โอเคโอเค
ไปไหน
โอ้
โอ้ตรงตรงนี้กูก็ไม่ชอบนะ
อ้าว โอ้โอ้โอ
ตรงนี้
ยเหี้ย
อ่าตร้งเฮียนี่อีกแล้วเหรอ้
โอ
โอ้ยตรง
ตรงนี้กูก็ไม่ชอบนะ
โอ้
เฮียนี่ไอ้สัตว์กูโยกโคตรเกลียดเลย
ไอ้ด่านเฮียนี่
มึงรู้จักมึงรู้จักขุนแม่อายุสิบห้าอะไรเหี้ย
ด่านนี้ถ้าจะไม่ผิดมีเอมอนด้วยปะใช่ปะเอมอนเล่นปะ
เออใช่ไอมอนตอนนั้นมีมอน
ใช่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 แล้วก็ขุนแม่วิ่งไวมาก
เออ
โอ้โหมันต้องหลบในห้องอ่ะมันต้องหลบ
เนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
ในห้อง
แม่งให้
เฮีย
แม่งให้เอจิ
ชิบหายเลย
แบบ
เฮ้ย
เกม
เนี่ย Lady
อู้กูตกใจโอ้ my
Dress
มึงเห็น
god กูไม่รู้ว่าจะกูกรีดไว้ก่อนไอ้เฮีย
มึงเห็น มึงเห็นเกมมันปะแม่งให้เอจิเรามาเก้าเก้าอ่ะแต่ขุนแม่แม่งวิ่งเป็นแบบอื้อหือ
แม่มึงเป็น
เก้าเก้าเก้า
The Flash
ไปไปเราตายบอสเลย
เออเอจิแม่งเก้าเก้าเก้าไอ้สัสแม่งวิ่งซอยตีนยับเลยวูดเลย
ไปดูแมปกัน
ดูทำไมวะบอสดูไปก็จำไม่ได้
เออวะเนาะ ขอบคุณ
กูเนี่ยจำไม่ได้
ทำไมแมปกูมันไม่โหลดเนี่ย
ทำไมแสงมันไม่โหลดวะ
ไฟไม่โหลดไฟ
เออแสงมันไม่โหลด
ดูแมปตรงไหนวะ
เอาแล้วกูตามตาม
อุ๊ยคุณแม่ร้องเพลง
ไปแล้วเนี่ย
ตามใครเนี่ย
มันดูแมปตรงไหนนะนี่ไงตรงนี้
ทำไม
เอาไหนวะกูไม่เห็น
เฮ้ยมองไม่เห็นอ่ะมันมันไม่สว่างเลยอ่ะ
แล้วคนอื่นไปไหนหมดวะ
คุณแม่เขาจะทำ
คนอื่นไปไหนหมดอันนี้ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยมึงไปไหนอ่ะ
อ๋อ
อยู่กับเซนเฉยเลยเอ้าเขาอยู่ไปไหนหมดอะ
เซนไปไหนอ่ะ
เขาไปไหนกันวะ
ชิบหายละ
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
มัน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 
มันไม่มันไม่สว่างเลยเว้ยทำไม
เฮ้ยรู้สึกคุณแม่ รู้สึก
คุณแม่เขาจะทำ
มันมันมืดจังวะ
คุณแม่ด้านซ้าย
เพลง
มันมืดอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
แต่พอ แต่พอไฟแม่งมาสามัคคีกันแม่งแสบตาชิบหายเลย
นี่ไงเนี่ยได้ยัง
มองมองมองไม่เห็นอ่ะด้านบนอ่ะ
มันเห็นไม่สุดอะ
มาเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูแคปให้เดี๋ยวกูแคปให้
กูมองไม่เห็นด้านบนอ่ะ
มันเห็นไม่สุดอะเออมันเห็นไม่สุด
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแคปให้เพื่อน เดี๋ยววะส่งในดิสแล้วกัน
ภาพสวยเกินมองไม่เห็นหรอวะเฮีย
เออฮะ ถามจริงลองปรับภาพโลมึงอาจจะเห็นก็ได้นะ
ไหนวะ
ตอบภาพโลเห็นแน่นอนเพื่อนจริง
เพราะเหี้ยปรับภาพโลก็จะไม่มีแสงเงา
แล้วเฮียทำไมกูปรับภาพโลมันก็ไม่เห็นเหมือนกันวะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอเคถ้างั้นเกมกาก
อ่าอยู่ใน politics
กูไม่รู้ว่ากูเอน
ไอ้เหี้ยมันต้องไปด้านซ้ายเปล่าวะ
เอนเบาะละบายเมื่อย
เออนี่ไงเห็นไหมไอ้ปลามันเห็น
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกูขอเอนเบาะก่อนเมื่อย
จะต้องไปทาง
กูที่ไม่มีเบาะ
ขวา
น่าสงสาร
ขวา
กูเป็นเก้าอี้โง่ๆเลยอะ
เอนเบาะ เอนเบาะเหยียดขาโอ้
ไปหาสปิริตแล้วทางออกโอเค
โคตรฟิน
เอา
จำได้
เอาหมอนข้างมาลองก่อนละกันนะ
ไปขวา ขวาบน ขวาบนแล้ววิ่งกลับ
คุณแม่เขาทำเพลงอยู่
ออกมา โอเคจำได้
ต้องให้บอสแบกเพราะว่าเรื่องการจำ map เป็นเหี้ยอะไรที่กูโคตรโง่
อ่าตามกูมา
เอากูไปจำสูตรตรีโกณกูยังจำได้มากกว่าเลยเหี้ย
<laughs>
กระจอก กูจำเฮียอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับเกี่ยวกับคณิตยกเว้นบวกลบคูณหาร
เฮ้ยจริงป่ะมิ้นหนึ่งบวกหนึ่ง
แค่บอสตกใจสัส
เป็นสาม
เป็นไงล่ะ
เชื่อกูเซน
เหี้ยโคตรฉลาด
อืม
แน่นอนเว้ยเพื่อน
รู้ได้ไงวะขนาดกูยังไม่รู้ไอ้เหี้ย
อาจารย์เรียกพี่
โอ้โหบอส
แต่แต่เฮ้ยไอ้บอสมาเนี่ยมาเนี่ย
ไอ้บอสแม่ง
ไปไหน
ไอ้บอสมันไม่
เออ
อ๋อ
มันไม่ genius เลยเว้ยไอ้บอส
เออกูมีอะไรจะบอก
ขอโทษขอโทษ
อะ
นะเว้ยกูมีอะไร
ขอโทษ
ไอ้บอดไอ้บอด
จะบอกสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นด่านเนี้ย
ฮะ
คือแบบมึงมึงมึงจะแบบไปแอบในห้องใช่ไหมห้องแม่งก็มี jump scare ระวังด้วย
เนี่ยอะไรครับเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยรอด้วยมึงอยู่ไหนกันอ่ะ
เอาข้อแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
ไม่รู้
มานี่มานี่มานี่วิ่งมาวิ่ง
กูเดินตามไอ้บอสเนี่ย
วิ่งเอาไอ้เหี้ยมันมาข้างหลังแล้วเว้ยเพื่อนๆ
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ดูดู
หาห้องหาห้องหา
บอสบอส
ดูดู
ห้อง
มันเอากูไปแล้ว
เนี่ยบอส
บอสเหี้ยบอสเหี้ยบอสเหี้ยบอสจุกเหี้ยเหี้ย
รอกูด้วย
อ้าว
บอสจุกเหี้ยบอสจุก
ไอ้บอส
ปลา
ไอ้บอสมันจุก
ปลารอกูด้วย
มันเอา
อืม
กูจะเกิดกับมึงแล้วไอ้เพื่อน
มันเอากูไปแล้ว
บอส ไอ้บอสมันจุก
เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนวะกูยังไม่เห็น
ไปไหนวะเพื่อน
ไม่ยัง
ผีเลย
ไม่ยังไปทางออกกันไหม รอเพื่อนนะ
มันอยู่ตรงไหนวะ
วิ่งไปทางออกเลยวิ่งไปทางออกเลย
เออมึงไปทางออกกันเลยไปทางออกกันเลย
ไปมึงนำกูก่อนเลยกูไม่รู้ทาง
อ่ะฮะ
ไอ้บอสแม่งวิ่งจุกคนเดียวเลยแบบ
ผีมันไปทางออกได้ปะวะ
กูวนอะกูวน
ไม่ได้แต่มาไม่นี่ไม่ได้
ซ้ายซ้าย ขวาซ้าย
เมื่อกี้กูวิ่งเข้าห้องไม่ทันเว้ย
ขวาซ้าย
อืมวิ่งเข้าห้องก็มีข้อแลกเปลี่ยนด้วย
ขวา
ไม่สน
มึงไม่ตาย
ซ้าย
กูไม่สนกูไม่ตาย
แต่มึงโดนดอกหนึ่ง
ขวาขวาขวา
ที่บอสมันดู spoil สัตว์
เอา เอาเอาเอาแบบไม่โหลดเอาเอา
ฮะ spoil อะไรวะ
เอาปลาหายไอ้เหี้ยเอ้ยกู
มึงมึงดู map ใน
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ
โดนทิ้งเอาอยู่นี่
ทุกคนดู map ใน Discord
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้ยเหี้ย
โอ้ยมึงหลบไม่บอกกูสักคำ ไอ้สัส
ขอโทษนะครับไอสัตว์มึง warp เหรอ
ตรงนั้นมันทางตันทางตัน
อย่างเฮียเลย
วิ่งเป็น The Flash
ไอ้เฮียบอดเอียงขวาแล้วให้โดนแทนไอ้เฮียอย่างเฮียเลยแมนชิบหาย
ไอ้บอส บอสบอส
ฮะ ว่า
คือมึงปล่อยคนไม่รู้ map สองคนตายหาเลย
ไปทางไหนต่อเพื่อน
ชิ
อ่
ไปทางไหน
บหายกูไม่รู้
า
ต่อเพื่อน
map ช่างแม่ง
ในดิสไงในดิส
สุ่มเราสุ่มเดินไปไหม
ทางที่ ทางที่ดีที่สุดคือทางตรง
ไม่ไม่
ทางนี้ปะ
เจอกัน
ใช่ไหม
นี่นี่
ทางออก
เหี้ยตาเอกบอกไว้กูเชื่อตาเอกว่ะ
ทางตรงไปก่อน
แต่แต่ในดิสในในดิสช่องไหนวะ
นี่ตรงนี้
เจอแล้วเจอทางออกแล้วเว้ย
เอาเถอะกูก็จำไม่ได้อยู่ดีแหละ
แต่ว่าต้องรอผีเสื้อ
อ้าว อ่ะ Butterfly Spirit
เจอกันทางออก
ไหนทางไหน
นั่นไงขาวๆ
มา
นี่เหรอ
เจอแล้ว
เออเลิศ
อ่ามาหลบในนี้กันก็ได้นะ
โอ้ยเหี้ย
กูอยู่ทางออกสุดๆ
เนี่ยเนี่ย
อยู่ไหนวะ
ไปเลยเพื่อน
กูอยู่ทางออก
มองไม่เห็นบ้านเลยเว้ย
กูอยู่ทางออก
ไม่ใช่
มัน
สุดๆไปเลย
ทางออกเดียวกันปะวะ
มืดมากเว้ย
เฮ้ย
กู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 อยู่ทางออกสุดๆไปเลยกูอยู่ทางเข้าไอ้เหี้ย
มึงไม่ใช่ทางออกเดียวกันปะ
อ๋อนี่ทางเข้านี่หว่า
อ้าวเฮียแล้วไง
เออนั่นมันทางเข้านี่หว่า
อ้าว
อ่า
โอ้โหอย่างเฮียเลย
โอ้แม่งมืดจนกูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
ไม่
ปามึงเป็นเร็วเมื่อกี้มึงสปินเลยเราเถอะมึงนอนสปินเลยเรา
เพื่อนเพื่อนกูอยู่ทางเข้า
เอาบอสอยู่ทางเข้า
ใช่กูอยู่ทางเข้า
เอาแล้วเมื่อกี้ทางเข้าบอส
เอ้า เราเมื่อกี้ไม่เห็นมันเลย
ไอ้บอสมึงหลอน
ฮะอะไร
กูดีอยู่ทางเข้าเมื่อกี้
เออก็กูอยู่ทางเข้าเมื่อกี้
ฮะ เอ้า เดี๋ยวแล้วผีเสื้อนี่คืออะไรวะ
ยังไม่เห็นมึงเลย
เอาแล้วเทคขึ้นใหม่โอ้โหเกมดีชิบหาย
คืออะไรอ่ะ
ผีผีเสื้อนี้ไม่ใช่ว่าไอ้นี่เหรอ ทางเข้า
กูไม่รู้
อ้าว
เอาละ
อ้าว
เอาล่ะ
อ่า
เพื่อนกูอยู่กู
อ้าว
ไม่ไม่ผี
อยู่ทางเข้า
กูเนี่ยทางเข้าตอนเนี้ยกูอยู่ทางเข้ามึงกลับมาดิ
ผีเสื้อ
ตรงผีเสื้อที่มันทำนำนำไปแมปอะคือกู
เออมึงมึงกลับมาดิ
นั่นแหละ ไง
ไม่ไม่ผี
เออเจอแล้ว
ไหน
ผีผีเสื้อ
เนี่ยเจอแล้ว
คือต้องเอามาเปิดประตูตรงกูเว้ย
กูต้องการมึงบอส
ไม่กูหมายถึงผีเสื้อที่มันบินอยู่
กูไม่รู้แต่กูต้องการมึงบอสกูไม่สามารถเดินได้ตามแมป
อ๋อ
อ่า
จำไว้เลยไอ้เหี้ย
เราสบายแล้ว
กูอยู่กับปลา
เราสบายแล้ว
เวลากูไปไหนนะเว้ยกูจะไม่เดินทางคนเดียว
ไอ้บอสอย่าวิ่งเร็วกูขาสั้นใจเย็นเพื่อน
มาเม้นเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปล่อมาให้
อ่าโทษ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 ไอ้ควายเอ้ย
เชื่อ
เหนื่อย
ฮะ
เลยไอ้เหี้ย
อ่ะ
มึงพูดว่าอะไรนะ
โทษโทษ
<laughs> เดี๋ยว
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไปล่อมาให้
มันมืดจังอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ข้างหน้า
ไปถอยดิ
ก็ติด
ไม่ถอยได้ไงเสียงตีนโคตรชัดเจน
บอสสู้ ไอ้บอสสู้
ก๊อกก๊อกเลย
ทำไมตัวไอ้ปลามันเดินอยู่กับที่วะไอ้เหี้ย กูนั่ง
ปาบักบอก
ซ้าย
ดูคน moonwalk อยู่
อยู่ซ้าย เสียงอะไรวะ
มันอยู่หลังกูไอ้เหี้ย
โอ้
เอาละ กูอีกแล้วเหรอ
เอาละเอาละไอ้บอสอยู่ไหน
ไอ้บอสลองไอ้บอสลองปรับภาพ
บอส
อ่า
โล
เอาละ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูมองเหี้ยอะไรไม่เห็น
ตายห่าบอสมันตายห่า เอาแล้วเดี๋ยวผีเสื้อก็ตกกันดิ
ไอ้บอสลองปรับภาพโลดิ
อ้าวไอ้พวกรอทางออกอะเอาเนี่ยเจอทางออกละ
โอเค ปรับภาพโลปุ๊บไฟไม่โหลด
อ้าวเดี๋ยวละ
แต่ผีมันมาได้นี่หว่า
อ้าวแล้วไอ้สองคนนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
อันนี้
อยู่ตรงทางออกก็เพื่อน
ไอ้เหี้ยไฟไม่โหลดปรับภาพโลแล้วไฟไม่โหลด what the fuck
มาดูคนเดิน
ไอ้ปลา ไอ้ปลาค้างมะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ปลามาค้าง
ค้างเลย กูค้างเลย
โอ๊ต
ไอ้ปลามันค้างอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวหลุดไปแล้ว
อ้าว
ปลาหายไปแล้ว
อ้าว
เชี่ยปากูว่าผีแม่งไม่ชอบขี้
อ้าว
อ้าว
หน้ามึง
อ้าวไอ้ปลาหายไปไหนอะ
ไอ้ปลามันหลุดไปแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยฟ้าโดน
มันคงแบบ ไอ้ผีโง่นี่มันคงแบบโอ้โห
มันไปเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยโดนชักปลั๊กไอ้เหี้ย
มันหายไปแล้ว
ผีมันคงแบบ กดดูโปรไฟล์เชี่ยปลาอะแล้วก็
คนนี้แหละใช่เลย
คนนี้แหละเหี้ย
<laughs>
อย่าเล่นเกมกูเลยไปเถอะ
ไอ้เหี้ยกูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย
บอสเหมือนกูมองเห็นในสัตว์มืดตื้อเลยเนี่ย ถามจริงคือแบบมึงถือไฟ
กูได้เสียงตีนกูได้อ๋อตีนท้ายเพลง
ไอ้เหี้ย คือแบบ
โถ
จริงจริงนะเอาจริงนะ
หล่อนไปหมด
เพื่อนคือพวกมึงอยู่ทางออกกันใช่ไหม
เนี่ย ต่าง ใช่กูจะออก
ใช่ใช่อยู่ทางออก
โอ้โห
ใช่ใช่
แต่มันต่างกันยังไง
โคตรลำบากกูชิบหาย
บอส
สู้ๆนะไป
ขวา
คือ
แบกไป
ซ้าย
คือคือถ้าเป็นด่านที่มันแบบไม่มี
ซ้าย
map ให้กูจำอ่ะกูช่วยมึงได้นะแต่ด่านจำ
ขวาขวา
map อย่ามาขอกูเลยเหี้ย
กูนั่งเล่นเคาน์เตอร์ไซต์รอและ
ผีมันเข้ามาได้ปะวะ
ไม่ได้เข้าไม่ได้
สู้นะบอส
ผีมันเข้ามาได้อะ
ซ้ายซ้าย
ไม่ได้เข้าได้ก็ไม่ต้องเล่นแล้ว
ขวาขวา
ไอ้เหี้ยโกงชิบหาย
ป้ามาเรียครับออกมาเถอะครับอีดอกมิ้นป้าไม่ออกอ่ะ
บายป้าไม่รักมึงไอ้สัตว์
มึงออกยัง มึงออกยังมึงออกยัง
ยังกูคิดว่ามันจะออกแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว
มาถูกไหมเนี่ย
โอ้จอไอ้
ป้าแม่งไม่รักกูแม่งเอ้ยเศร้าอ่ะ
จอมึงยังสว่างกว่ากูอีกไอ้บอสเนี่ย
ว่าแต่กูเล่นหรือยังวะวันนี้
กู กูกูกลับมาหน้าทางเข้าได้ไงวะ
เอากูมืด
What the fuck
ไอ้สัตว์งง
เออยังวันนี้ยังไม่ได้เล่นนี่หว่า
ปวดหัว
กูอยู่ตรงไหนของกูกันแน่วะเฮียกูอยู่
ไปดรอปป้ามาเรียแป๊บ
วันนี้กูยังไม่ได้เล่นเลยลืม
กูอยู่ตรงไหนของโลกกันแน่วะเฮียไม่เข้าใจละ
ไอ้ป้ามันหายไปแล้วอ่ะ
ไอ้ปลามันวิ่ง
มันออกเกมไปแล้วมั้ง
ไม่นะหลุดแน่เลยหลุดจากทรงละ
ฟานไม่อยากเล่น
เหมือนกัน
ต้องไปซ้ายแล้วกันไปซ้ายแม่งเจอผีเว้ย
ไม่เจอผีอยู่กับกูบอส
กูชิดซ้ายยาวแล้วกัน
บอสผีอยู่กับกู
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เป็นไงหลุดเหรอ
หลุดเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไรเป็นไรโดนชักปลั๊ก
โอ้โหโอ้โหไม่ไม่
ไม่รู้
เป็นไง
อยู่ๆก็ค้าง
ว่าละเห็นเดิน moonwalk อยู่
อยู่ๆก็ค้าง
หายไปต่อหน้าต่อตา
อาการเป็นไงไหนบอกดิ
อยู่ๆก็หลุดไปเลยเฮียเปิดประตูไม่ได้แล้วก็อุ๊ฟ
กูบอกแล้วให้มึงไปแต่งตัวดีๆผีไม่ชอบขี้หน้ามึง
เปิดประตูไม่ได้
เออผีเขาไม่ชอบ
ไอ้เหี้ยแม่งกลัวกูอ่ะ
เออผีมันกลัวมึงมันเลยเตะมึงออกเกมก่อนเพราะงี้ไงปานเลยไม่ค่อยโดนผีหลอกในเกมอะ
ดูไอ้บอสก็ได้
เพราะว่าผีก็กลัวมันเหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กลัวค่อยเดี๋ยว
แม่มาแม่มา
อะ
เก่าจริงเปิดประตูมาต่อยกูดีแม่
แม่มาแม่มา
มาหากูเนี่ย
<laughs>
กูหลบเลย
ไปเลยเมนสู้ๆ
<laughs> ไม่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 ไปดีกว่าไม่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอลวิ่งสี่คูณร้อยเลย
แสงมันริบหรี่อย่างวะบอส
ใช่ไหมแม่งโคตรมืดเลย
Spin my head right round
You spin my head
มองไม่เห็นทาง
โอ้แต่พอแสงหลายๆแสงรวมกันตาจะบอด
อยู่ตรงไหนวะ โอเคเจอแล้วเฮียโอ้ออก
ว่ายบอสเปิด
ใครมัน
ได้แล้ว
ประตูแล้วว่ะ
เปิดประตูวะ
บอสเปิดประตูแล้วว่ะไปแล้วเว้ย
มึงอยู่ในห้องกันนะมึงอย่าหมกตัวกันอยู่ในห้องกันนะ
ไปดิไปวิ่ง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  กูอยู่ละ
มาเดี๋ยวกูจะเจอ jump scare บอส
ไอ้บอสไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเลย
กูจะเจอ jump scare
โอ้โ
เว้ย
เจอ jump scare
ห เอ
End of chapter แล้วอะ
เอ็น
End of chapter สอง
โอเค เอาไอ้ตัวอะไรวะ
ไปไป chapter สาม
เป็นเหี้ยอะไรก็มาดิสัตว์ลงมาต่อยกูดิ
ไป
ไปเด็ก chapter chapter สาม
ทำไมไม่วาร์ปวะ
โอ้ย
โอ้ตัวเล็กว่ะไอ้เหี้ย
เล็กเหมือนหำมันเลย